สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับครูปูอยู่แล้วด้วยคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูปูจะสอนเรื่องอะไรแต่อย่างอื่นเรามาทบทวนของ สัปดาห์ที่แล้วก่อนว่าเราเรียนเรื่องอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยอ่ารอบรอบที่แล้วนะคะครูปูได้ส่งคลิปวิดีโอในเรื่องการแสดงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการฟังและการดูเป็นไงบ้างคะการประเด็นตรงนี้นักเรียนสามารถเข้าใจตรงกันไหมคะอันที่สองก็คือคำถามคำถามแบบเชิงเหตุผลแล้วก็ แบบที่สามารถฟังได้อันที่สามคือวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของโฆษณาแล้วก็การพูดรายงานนักเรียนทำได้กันไหมคะแต่สำหรับวันนี้ครูปูจะพาไปดูนะคะการพูดโน้มน้าวเอ๊ะการพูดโน้มน้าวเป็นไงเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนเนื้อหาของเรากันค่ะ การพูดโน้มน้าวใจนะคะ คืออะไรล่ะ มันเป็นการพูดนะคะ หรือว่าการเชิญชวนให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกคล้อยตามค่ะ หรือว่าเกิดกำลังใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งการพูดโน้มน้าวใจเนี่ยก็ ผู้พูดนะคะต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ จนเกิดความชำนาญถึงจะสามารถที่จะพูดโน้มน้าวใจให้คนที่ฟังเนี่ยเชื่อหรือว่าคล้อยตามไปกับเราได้นะคะ โน้มน้าวใจกันค่ะ หลักการพูดที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราจำเป็นจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายในการพูดให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะโน้มน้าวในเรื่องของอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะพูดเนี่ยเราจะต้องรู้จุดประสงค์ของเราก่อนค่ะ อันที่สองก็คือจากนั้นเมื่อเรารู้จุดประสงค์แล้วเนาะ เราก็จะมาจัดลำดับเนื้อหาที่จะพูดค่ะ ต้องมีการเขียนสคริปต์แหละ แล้วก็ โดยมันจะต้องแบ่งนะคะ เป็นสาม สามส่วนด้วยกัน นั่นก็คือบทนำค่ะ เนื้อหาแล้วก็บทสรุปนะคะ ในการ เรียบเรียงเนื้อหา จัดลำดับเนื้อหาให้ ในการพูดของเราค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือการพูดด้วยความตั้งใจ ใช้น้ำเสียงที่มันหนักแน่นแล้วก็จริงใจนะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะเชื่อเรา ถ้าพูดเล่นพูดหยอกเนี้ย เออ ไม่มีดูไม่ดูน้ำเสียงแล้วไม่มีความตั้งใจเนี่ย เขาก็จะไม่เชื่อถือเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้น้ำเสียงที่หนักแน่นแล้วก็จริงจังนั่นเองค่ะ นะคะ ในการพูดโน้มน้าวใจค่ะนักเรียน มีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ใช้ภาษานะคะ เชิงเสนอแนะค่ะ ขอร้องแล้วก็ไม่บังคับนะคะ เวลาที่เราจะพูดโน้มน้าวใจใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราไม่ควรที่จะไปพูดบังคับเขา อ่ะ พูดเสนอแนะ อ่ะ พูดขอร้อง อ่ะ นะคะ อย่าเดินลัดสนามนะแบบนี้ ห้ามเดินลัดสนามนะแบบนี้เขาก็เหมือนรู้สึกแบบตะขิดตะขวางใจนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่การโน้มน้าวใจอะไรเงี้ย อ่ะ อันที่สองค่ะ ข้อสองก็คือแสดงเหตุผลประกอบ เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือในการพูดโน้มน้าวใจนั้นๆนะคะ เราจะต้องมีหลักฐานและมีการอ้างอิงถึงข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นั่นเองค่ะ สามนะคะ พูดให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าอยากจะทำนะคะ อยากจะปฏิบัติตามนะ เห็นเขาทำแล้ว เออ รู้สึกดีนะ ฉันอยากทำแบบนี้นะคะ Amazing มากๆเลย อะไรแบบเนี้ย อ่ะ ทำให้เขารู้สึกว่า อ่ะ อยากจะทำนะคะ ขึ้นมาเองนั่นเอง แล้วก็ข้อสี่ค่ะ ก็คือสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานไม่ซีเรียส หรือว่าไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ในการพูดโน้มน้าวใจ ข้อห้าค่ะ ก็คือเสนอทางเลือกให้เห็นนะคะ ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียด้วย ไม่ใช่เอาแค่ด้านดีอย่างเดียวนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีด้าน ด้านลบหรือว่าด้านเสียเนี่ย ให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังด้วยเพื่อที่จะ อ่า ดูว่า อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะ เราควรจะเป็นยังไง หรือว่าให้เขาได้คิดสักนิดหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่คือข้อปฏิบัติในการพูดโน้มน้าวใจนั่นเองค่ะ ผ่านนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการพูดโน้มน้าวใจกันค่ะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนเป็นครูนะคะ ต้องการให้นักเรียนเนี่ย ในห้องเรียนเนี่ย ช่วยดูแลเพื่อนที่เขาเนี่ยขาเจ็บเนี่ย เราควรจะพูดว่ายังไง ถ้าเกิดว่าเราตัวเราเป็นครูนะลูก เราอยากจะพูดให้เด็กคนนึงอะในห้องช่วยดูแลเพื่อนหน่อย เพื่อนเขาเจ็บขา เราอาจจะพูดว่า อ่ะ ลูกศิษย์ที่น่ารักคะ ในฐานะที่ลูกเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนาะ ก็ตอนนี้เพื่อนเนี่ยเขากำลังมีความทุกข์นะคะ จาก อ่า จากอาการเจ็บป่วยของร่างกาย เราทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันดูแลเพื่อนนะ นะ แล้วก็เราเนี่ยจะเกิดความรู้สึก เอ่อ ความรู้สึกดีให้กันนะคะ มีความทรงจำที่ดีให้กัน ที่เราเคยได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ โดยที่ เอ่อ เพื่อนเขาก็จะได้ไม่ลืมเราด้วยแบบนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ คุณครูจะใช้น้ำเสียงที่แตกต่างออกไป เพื่อมีการเหมือนรู้สึกว่าอ้อนวอนหรือโน้มน้าวให้เขาเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนอีกคนหนึ่งนั่นเองค่ะ นี่คือการใช้น้ำเสียงแล้วก็การพูดให้ดูน่าเชื่อถือนั่นเองโอเคค่ะ ทีนี้กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนร่างการพูดโน้มน้าวใจตามสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้อีกสองข้อที่เหลือนะคะ เพราะข้อแรกเนี่ยคุณครูยกตัวอย่างให้ดูแล้ว อีกสองข้อให้นักเรียนลองฝึกในการเขียนโน้มน้าวใจดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ในตัวชี้วัดเรื่องของการพูดโน้มน้าวใจเนี่ยจริงๆคุณครูจะให้นักเรียนพูดนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเราก็เลยจำเป็นที่จะให้นักเรียนลองเขียนดูก่อนเนาะว่านักเรียนจะสามารถเขียนในออกเขียนมาในรูปแบบไหนเพื่อที่จะโน้มน้าวใจ คนที่อ่าน ให้รู้สึกว่าอ๋อโอเคฉันอยากฉันเชื่อคุณนะฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องทำตามที่คุณบอกแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเราได้ดูอะไรคะการพูดโน้มน้าวจิตใจกันไปแล้วนะหวังว่านักเรียนทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติกันได้และนำไปเรียนรู้เพิ่มเติมในระดับชั้นต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้ครูปูขอสวัสดีค่ะ